ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองดูกันว่าเงินประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ จะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ก็นี่นะครับก็คือซื้อปลาทูนึ่งนะครับ ได้สามตัวนะครับ แล้วก็ ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ นะครับกระหล่ำนะครับยี่สิบบาท แล้วก็ มะนาวนะครับสิบบาทนะครับ แล้วก็ มะละกอยี่สิบนะครับ กระเทียมไทยนะครับสิบบาท แล้วก็หอยลายนะครับสามสิบห้าบาท พอดีเจ้านี้เขาไม่แถม โหระพาให้ก็ต้องซื้อโหระพาอีกห้าบาท นะครับ แล้วก็กุ้งนะครับ ตัวใหญ่ ประมาณขนาดกลางนะครับ ครึ่งกิโล เก้าสิบห้าบาท ก็รวมเป็นนะครับ เดี๋ยวลองรวมดูเนาะ ก็ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบนะครับ หกสิบนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบนะครับ แปดสิบบวกอันนี้ เก้าสิบ แปดสิบแล้วนะครับ แปดสิบบวกอันนี้อีกร้อยหนึ่ง ก็เป็นร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบบวกหอยอีกสามสิบห้าบาทนะครับ แปด ร้อยแปดสิบ ก็เป็นสอง สองร้อย สองร้อยสิบห้าบาทนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ สองร้อยสิบห้าบาท ก็สามารถทำกินได้ประมาณสองวันสามวันนะครับ